สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์ค่ะเสนอตอน
คนที่จะเป็นร่างทรงหรือคนทรงได้เนี่ยจะต้องเคยตั้งสัจจะหรือความปรารถนาที่จะมาช่วยคน ความปรารถนาเนี่ยคงจะอยู่ในสมัยใดสมัยหนึ่ง ที่เคยมาเกิดเป็นคนแล้วหรือเคยเกิดเป็น คนที่อยากสร้างบารมี เมื่อเห็นผู้อื่นสร้างบารมีแล้ว อย่างพระอสุรินทราหูเงี้ยมหาพุทธเจ้าเงี้ย ก็มีความปรารถนาว่าอยากจะมาช่วยคนในโลกเนี้ย คืออยากจะมาโปรดสัตว์อยากจะมาเป็นคล้ายๆพระพุทธเจ้าเนี่ยแหละก็คืออยากจะมาเป็นพระพุทธเจ้าคือเลยตั้งความปรารถนาเป็นบรมโพธิสัตว์ เพราะพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์หนึ่งจะมีความสงสารเมตตาต่อสรรพสัตว์สอง จะอยากจะช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลาย คนที่เป็นระดับแบบชนชั้นผู้นำนะส่วนใหญ่นะเอาชนชั้นผู้นำนะที่เป็นเหมือนกับ ผู้ที่มา ช่วยคนในโลกที่มาเหมือนกับว่า มาแชร์ความทุกข์ของคนน่ะ ส่วนมากแล้วอ่ะจะคือปรารถนาโพธิญาณมาโพธิญาณก็คือผู้ที่จะ ไปเป็นพุทธเจ้าแห่งอนาคตทั้งหมดนะอนาคตวงข้างหน้าเลยจะไปเป็นพระพุทธพระสัมมาสัมพุทธก็มีนะหรือจะเป็นปัจเจกหรือจะเป็นอรหันต์ก็ตามนะ คือร่างทรงเนี่ยเอาตรงๆเลยนะมันมีทั้งจริงและหลอกนะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันจะต้องเกิดจากแรงปรารถนาในอดีตก่อนพอมีแรงปรารถนาในอดีตขึ้นมาเนี่ยแล้วถึงจะ
มีสัญญา
มาทำมีสัญญาเอาละเดี๋ยวจะมา
สัจจะใช่ไหมให้ไว้
เดี๋ยวมาบูชาองค์เทพก่อนแล้วเรามาคุยกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอม
โอม
นะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
นะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภทุติยมปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
โทติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
ตาติยมปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายนามหา
โอมสีคเนสายนามหังโอมสีคเนสาย
โอมสีคเนสายนามหา
นามหังโอมสีคเนสาย
โอมสีคเนสายนามหา
นามหา นะก็ขอบูชาองค์ศรีมหาคเนศนะครับในวันพิฆเนศจตุรถี นะวันนี้นะครับนะ
เออ
วันที่10นะเดือนกันยา
ถามหน่อยแล้วเขาเจาะจงเป็นวันที่10
นะ
กันยาของทุกปีเลยป่ะหรือต้องดูปฏิทินหรือยังไง
มันต้องดูปฏิทินนะ
ปฏิทินอะไรเจาะจง
แต่เดือนนี้มันเข้ากันยาเขาว่ากันอย่างนั้นนะ
ปฏิทินอะไร
เขาว่าเป็นปฏิทินจันทรคติในความเชื่อของพวกพราหมณ์
แบบนี้ป่ะแบบนี้ป่ะ
ก็
มีบอกป่ะ
ไม่มีบอกซะทีเดียวนะอ่ะนะก็
เหรอ ปฏิทินอะไรถึงจะมี
อ๋อเดี๋ยว ค่อยไปว่ากันนะ
อืม
คือ คนที่เป็นร่างทรงหรือคนทรงเนี่ย
ค่ะ
มันมีคนทรงอยู่หลายประเภทมีคนทรงทั้งจริงและหลอกแต่คนทรงจริงๆเอาแบบจริงๆเลยนะ
อืม
คือเคยเกิดมาแล้วปรากฏว่าเห็นว่าคนเนี่ยมีการทรงมีคนเชื่อเรื่องร่างทรงอะไรเงี้ยคนเนี้ยจะหนึ่งจะต้องเคยเป็นนักปฏิบัติธรรมชั้นสูงพอเป็นนักปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วเนี่ยและช่วงระยะเวลาตายไปแล้วเนี่ยคือไปสู่สุคติภูมิหรือไปเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นอะไรเงี้ยแล้วเกิดลงมาอุบัติใหม่ในโลกการอุบัติใหม่ในโลกในที่นี้ก็คือเป็นการตั้งความปรารถนา
ค่ะ
หากแม้นเลือดเนื้อกระดูกเอ็นหนังฟันผมเล็บต่างๆนี้จะสร้างประโยชน์ให้กับมนุษย์หมู่ใหญ่ได้นะ จะลงมาช่วยงานองค์เทพเทวดาที่อยู่ด้านบนนะท่านก็จะนับถือกันเป็นดังพ่อดังแม่ดังพี่ดังน้องดังญาติทั้งหลายและหนึ่งจะต้องมีใจเป็นกุศล นะเต็มตัวนะองค์เทพยดาถึงจะมาถามว่ามาเพื่ออะไรมาเพื่อโปรดสัตว์นะแบ่งร่างให้โปรดสัตว์ถามว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยหลายคนชอบพูดว่าอะไรรู้ไหมทำไมต้องเอาร่างกายของเราเนี่ยไปให้พวกเราเทวดาเทพพรหมใช้ด้วยทำไมต้องเอาร่างกายของเราเนี่ยไปให้ผีที่เราไม่รู้จักเนี่ยมาใช้
แสดงว่าเขาลืมแล้ว
ใช่คือลืมไปแล้วคนเหล่านั้นน่ะได้ลืมเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้น อย่างแม้กระทั่ง พระพุทธเจ้าหรือว่าเหล่าสาวกหรือว่าอะไรก็ตามนะไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยถ้าจะเป็นโพธิสัตว์ทั้งหลายเนี่ยจำเป็นมากครับที่จะต้องตั้งสัจจะอธิษฐานสัจจะอธิษฐานหมายถึงเป็นสัจจะว่าเรามีสัญญาว่าเราลงมาข้างล่างเพื่อจะมาดับทุกข์ให้กับผู้คนเพื่อที่จะมานะมาช่วยเหลือมาทำน้ำมนต์รักษาโรคมาดูฤกษ์ยามนะมาผ่อนคลายความทุกข์ให้กับชาวมนุษย์นะเพราะฉะนั้นน่ะ การที่มีร่างทรงอยู่ในโลกเนี่ยถือว่า เป็นสัญญาณเป็นสัญญาระหว่างเทพกับคนก็คือว่าตราบใดที่ยังมีการกราบไหว้องค์ศรีมหาคเนศก็ยังต้องมีร่างทรงขององค์ศรีมหาคเนศซึ่งเรียกว่าโอปติกะ ลงมาข้างล่างเนี่ยถามว่าลงมาเพื่ออะไรลงมาเพื่อทำหน้าที่แทนทำหน้าที่แทนเหมือนผมเนี่ย ไปรับสัญญาไว้กับท่านท้าวมหาพรหมเทพเทวาเมื่อลงมาในโลกมนุษย์เสร็จแล้วเนี่ย
อืม
เมื่อตอนเด็กผมก็ยังไม่เชื่อ ก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เพราะว่าสัญญาณมันยังไม่แรง มันมาแรงเอาตอนประมาณ20กว่าขึ้นมาพอมันแรงเสร็จมันมีความรู้สึกว่าทำไมใจเราเนี่ยอยากจะ มาช่วยคนมันมีความรู้สึกอยากจะบำเพ็ญบารมี
อืม เหมือนกันเลย
อยากจะบำเพ็ญบารมีแต่ถามว่าการบำเพ็ญในบารมีในที่นี้เราไม่แน่ใจว่าจะบำเพ็ญแบบไหนยังไงมันนึกไม่ออก เพราะ
คือของโอ้นะมีความรู้สึกว่าอยากทำอาชีพในอนาคตอ่ะอยากทำอยู่สองอย่างคือเป็นนักพูดกับเป็นคนที่ทำให้คนอื่นเขาหายความทุกข์แล้วมีความสุข แต่ตอนนั้นโอ้ยังนึกไม่ออกเป็นอาชีพอะไร สุดท้ายมาเป็นหมอดูเฉยเลย
ก็ ของผมเนี่ย <coughs> มันแรงอะคือการฝึกของผมเนี่ยมันเป็นการฝึกสมาธิมันชอบสวดมนต์มาตั้งแต่เด็ก
อืม
คือได้ยินเสียงสวดมนต์ครั้งแรกอะมันรู้สึกว่าเฮ้ย เพราะจริงๆอะเพราะมากๆมันเพราะแบบนี้เพราะยิ่งกว่าเพลงใดๆในโลกมันแปลกมากไง
อืม
มันคือ มันเป็นมนต์ขลังอะมันเป็นมนต์ขลังที่ให้ตัวเองมานั่งสวดมนต์จนถึงทุกวันเนี่ยนะถามว่าความรู้สึกมันเป็นมนต์ขลังยังไงเอ๊ะทำไมเราถึงได้ชอบเสียงสวดมนต์มากทำไม มันหาที่มาที่ไปยังไม่เจอ
อืม
แต่พอตอนเด็กๆไปเจอพระอาจารย์องค์หนึ่งเขาบอกว่าเอ็งตั้งความปรารถนาไว้นะ บอกปรารถนาอย่างไรบอกว่า พระอาจารย์ยินดีนะที่ได้เจอนะได้เจอผู้ที่มีความปรารถนาจะช่วยคนบอกงี้ตอนนั้นผมก็ยังแปลกใจเอ๊ะสงสัยในใจลึกๆว่าเอ๊ะเราไปปรารถนาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรนะตอนนี้เราอายุเพิ่งจะ13แล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าเราตั้งความปรารถนาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่มันไม่ใช่ในยุคปัจจุบันนะมันเป็นภาพในเทวโลกและสักพักหนึ่งคืนนั้นผมก็ไปนอนทำสมาธิอยู่แล้วผมก็ เป็นเณรอะไปนอนอยู่ในกุฏินะมันมีความรู้สึกว่าเห็นภาพขึ้นมามีเทวดาองค์หนึ่งใส่ชฎาไม่น่าจะเป็นเทวดาน่าจะเป็นพรหมมาแหละ แล้วใส่ชฎาแหลมเปี้ยวเลยแหลมขึ้นไปเลยเสร็จแล้ว พรหมองค์นั้นน่ะ ตั้งความปรารถนาว่าถ้าเราไปในโลกเนี่ยเราเนี่ย จะมีประโยชน์แก่โลกให้ได้จะสร้างประโยชน์แก่โลกนะเราจะไม่นิ่งดูดายนะผู้คนมาถ้าเราผู้คนมาให้เราช่วยเราจะช่วย เสร็จแล้วอ่ะ มันมีความรู้สึกว่า ทำไมเราต้องมาอยู่บนความทุกข์ของผู้คนนะอันนั้นอย่างแรกแล้วนะ ทำไมเราต้องมาอยู่บนความทุกข์ของผู้คนไอ้ความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยมันเกิดจากอะไรเนี่ย บางคนเขาก็บอกอาจารย์หนูอ่ะ มาปรึกษากับผมนะเรื่องแบบไอ้นี่ดูนะว่าบ้านมีกี่จอมปลวกต้องไหว้ยังไงไหว้แบบไหนผมก็แนะนำไปตอนแรกเขาก็คล้ายกับไม่เชื่อเขาก็โทรไปหาแม่ที่บ้านเขา <coughs> แม่ที่บ้านเขาบอกรู้ได้ไงว่าตอนหลังมีจอมปลวกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งจอมปลวกผมก็นั่งคิดในใจตอนนั้นว่า เอ๊นะโหราศาสตร์มันบอกเรามาเป็นอย่างนี้เราก็ว่าไปอย่างนี้เสร็จสักพักหนึ่ง <coughs> มันมีความรู้สึกขึ้นมาว่า อาชีพเนี้ยมันเป็นอาชีพที่มองไม่เห็นไม่เห็นอะไรรู้ไหม ไม่เห็นตัวตน แต่ว่ามันเห็นความสุขในใจของคน คนที่มาหาส่วนใหญ่จะมีความทุกข์นะความทุกข์อยู่ในใจเต็มไปหมดเลยความทุกข์นี่ก็มันมีความทุกข์สะสมทั้งเรื่องเศรษฐกิจการงานการเงินความรัก นะ มีมาหาเนี่ยเขาก็เรียกพ่อมั่งแม่มั่งนะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยหนูมีความทุกข์อะไรก็ว่าไป บางคนเนี่ยบอกว่าถ้าพระแม่อุมามีจริงเนี่ยถ้าให้หนูอ่ะบ้านหนูเนี่ยสามารถกู้ผ่านได้ก็จะยอมรับอะไรเงี้ยก็มีเยอะแยะนะที่บนแบบนี้ ผมก็คิดในใจว่า
แต่บางคนบนบอกขอให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่
มันไม่ใช่
เขาไม่ถูกเขาก็ไม่มา
คือฟังนะ เขาไหนที่มีบารมีถึงเขาก็จะมาถึงเองนะคนไหนที่แบบไม่มีบารมีเขาก็จะมาไม่ถึงผมผมพูดตรงๆนะถ้าคนที่มีบารมีมาถึงเนี่ย เขาก็จะถึงเองถามว่าถึงอย่างแรกคือถึงอะไรรู้ไหม ถึงด้วยสิ่งแวดล้อมภายนอกในที่นี้ก็คือว่าเขาบนอะไรเขาได้สิ่งนั้น กับถึงที่สองคืออะไรรู้ไหมแม้ว่าไม่ได้จากภายนอกแต่ว่าได้จากภายในภายในคือความรู้สึกต้องการ ว่าตัวเราเนี่ยอยากจะปรารถนาอยากจะช่วยคนต่อไปโดยที่ว่าเราเองถึงเราไม่มีอะไรนะแต่ว่าเขาก็รวบรวมนะทุกอย่างเขามาหาผมเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปรวบรวมค่าขันครูเขาไปรวบรวม เงินมาหลายเดือนแล้วเขาก็กลับมาหาผมผมก็ตอนแรกก็คิดในใจนึกผมก็ไม่ได้ใส่ใจหรอกนะว่าใครจะมาหรือไม่มาอะไรยังไงตอนแรกอะนะผมก็มานั่งคิดแล้วว่า ผมก็ตั้งจิตอธิษฐานกับท่านท้าวมหาพรหมว่าถ้าหากใครมีบุญถึงมีบารมีถึงสร้างบุญบารมีมาด้วยกันก็ขอให้ได้มาพบมาเจอแล้วกันนะเพราะหลายสิ่งหลายอย่างหลายคนเนี่ยบางคนนะเข้ามาในห้องแชทผมแล้วก็พูดขึ้นมาว่าขอดูหน่อยสิดูโน่นดูนี่ดูนั่นผมก็บอกว่ามีค่าครูเขาก็เงียบไป นะ บางคนก็บอกมาผมบอกไม่ถ้าไม่มีบูชาครูผมไม่ดูเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของผมผมพูดจริงนะจริงผมแทบไม่อยากยุ่งกับคนเลย
ใช่ตรงเนี้ยเรามาทำเป็นอาชีพเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรามืออาชีพเราไม่ใช่มือสมัครเล่นที่จะแบบว่ามาดูฟรีกันนะ
คือผมอะทำเป็นมืออาชีพแล้วทำมาหลายปีนะ
แต่ว่าถ้าในรายการดูดวงคนละหนึ่งคำถามเนี่ย
อืม
ดูให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่ต้องแชร์ให้เป็นค่าครูก็ถือว่าให้ครูบาอาจารย์เรา
อืมอืม
แล้วอันนี้เราทำเพื่อ เขาเรียกอะไรเป็นการกุศล
อืม
ยกบุญทั้งหมดบารมีทั้งหมดเนี่ยให้กับครูบาอาจารย์นะคะเทพพรหมเทวดาทั้ง
มัน คือ
ครูคนครูครอบครู มนุษย์ครูอะไร ครูตำรานะคะ
คือมันคือถามว่าผมอะถือดูการดูแบบนี้เป็นสัจจะและอาชีพนะ
อืม
เพราะว่าผมไม่ได้มีเวลามานั่งดูเล่นกับใครนะ ปัญหาก็คือว่าคนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าผมมาดูเล่นผมไม่ได้ดูเล่นผมดูเป็นอาชีพแล้วบางคนนะ
เออ จริงๆเราก็ไม่ได้แน่ใจหรอกนะว่าเขามาอย่างนี้เพื่ออะไรแต่ว่าที่รู้ๆอ่ะเขาอยากคุยกับเรา แต่ว่าเขาต้องมาให้ถูกวิธีบางคนมาแล้วอาจารย์บล็อกก็มีแบบไหนยกตัวอย่าง เข้ามาแล้วบอกว่า ถามเลยอ่ะไม่พูดถึงค่าครูเลยแล้วก็พยายามจะถาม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 โดยอาจารย์บอกเราต้องจ่ายค่าครูก่อนเขาก็ยังดึงดันอาจารย์ก็จะต้องบล็อกไปนะคะ เพราะว่ามันเป็น
อืม
คือเสียเวลา
คืออาจารย์นะทำเป็นอาชีพคำว่าอาชีพหมายถึงว่าไม่ได้มาทำเป็นเล่นทำเพื่อยังชีพเลี้ยงชีพนะทำเพื่อที่จะยังชีพตัวเองนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอาจารย์ก็ยังทำเป็นอาชีพถือเป็นอาชีพเพราะว่าอาจารย์ไปเรียนมาไม่ได้แบบว่าเก็บมาได้จากคือความรู้มันไม่ได้มาเก็บเหมือนกอหญ้านะไม่ได้มาเก็บจากดอกเป็นดอกไม้ดอกผลอะไรออกมาได้ อาจารย์ก็ไปร่ำไปเรียนมาคำว่ายังชีพหมายถึงว่าอาจารย์ไปเรียนมาเพื่อเป็นอาชีพโดยตรงนะแล้วอาจารย์ทำตรงนี้มาตั้งนานแล้วเนี่ยอาจารย์ก็แค่อธิบายให้ฟังว่า ใครที่จะมาดูกับอาจารย์เนี่ยนะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
คือบางคนเขาพูดไงอาจารย์เขาบอกว่าในเมื่อช่วยเหลือคนแล้วอ่ะทำไมต้องเอาเงิน
ผมถามว่าคุณไปหาหมอคุณ
ใช่
แค่นั้นแหละ คุณไป
นะใช่ไหมอ่ะพูดเลยค่ะอาจารย์ครับ
อาจารย์โอพูดเลยเอา
จะ
ก็ในเมื่อไปหาหมอคุณก็ต้องจ่ายค่ายานะ
ค่าหมอค่าตรวจค่าอะไรค่าโรงพยาบาลอีกอะไรอีก
อืม
เพลีย
ก็พูดตรงๆว่า
เจออย่างนี้แล้วเพลียเลย
การสร้างบารมีอ่ะ พูดตรงๆนะ เราจะให้เราช่วยคนเนี่ยผมบอกเลยนะถ้าไม่มีการบูชาครูผมจะไม่ช่วยใครถามว่าเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรา
เอาตรงๆอ่ะอาจารย์ท็อปจะปวดตาไป8 วัน
ผมไม่ดูแล้วผมพูดจริงผมไม่ดูเลยหลายครั้งแล้ว
เหมือนใครไปบิดลูกตา อันนี้พูดเรื่องจริงแล้วตอนนั้นอาจารย์ท็อปมาลงทรงท่านท้าวมหาพรหมแล้วเหมือนกับว่าเนี่ยเปิดกล้องวิดีโอแชทกำลังแบบทรงเลย คือต้องบอกก่อนตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยค่ะมีเปิดไพ่ก่อนแล้วก็บอกว่าเป็นองค์อะไรพอบอกว่ารู้เป็นองค์อะไรแล้วเนี่ยก็ให้คุยเลย แต่เป็นบางเคสนะที่จะมาลงอาจารย์ท็อปนะคะแต่ว่าวันนั้นนะมาลงท่าน ท้าวมหาพรหมมาลงอาจารย์ท็อปแล้วบอกว่าเนี่ย ไม่ให้มันดูฟรี
คือ
ถ้าดูฟรีแล้ว
จริงๆอะผมจะไม่พูดเรื่องนี้นานแล้วเพราะว่าผมไม่ทำแล้วแล้วก็ไม่ยุ่งเลยเรื่องนี้นะแล้ว
ไม่
คำว่าฟรีไม่มีอีกแล้ว
ท่าน ท่านลงมาไงกำลังอธิบายอยู่ว่ากูเนี่ยไปบิดลูกตาซ้ายมัน
เดี๋ยว เนี่ย
เออ เขาว่าอย่างนี้เลยเขาพูดจริงๆเขาพูดโอ้ได้ยิน
คือบท มันปวดลูกตามากแล้วผมบอกเลยนะว่า นะ
ลงโทษ มันกลัวอะไรอย่างนี้เขาว่าอย่างนั้นท่านนะท่านว่า
อืม อืม อืมเพราะ
จะ
ว่าการทำอย่างเงี้ยมันเป็นอาชีพมันไม่ใช่แบบว่ามาทำเป็นเล่นเพราะว่าการเล่นกับกรรม
คือไม่ใช่ว่ามาอ้างนู่นอ้างนี่แบบอะไรสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อจะเอาเงินคืออันนี้เขาใครเขาก็ทำกันค่ะคุณมีร่างทรงเขาต้องมีค่าครูทั้งนั้นแหละ
อืม
เอาตรงๆนะบางร่างทรงบางทรงบางแห่งอ่ะบอกว่าไม่มีค่าครูไม่เรียกเก็บเงินแต่ว่าต้องมีค่าน้ำค่าไฟค่าตู้หยอดตู้นู่นนี่นั่น
อืม
มันก็ต้องจ่ายทั้งนั้นแหละค่ะ อาจารย์เขาจะว่าไง
ก็นั่นน่ะแหละก็ว่าตามจริงว่าผมทำเป็นอาชีพคืออาชีพแปลว่ายังชีพผมบอกเลยนะว่าวิชาความรู้โหราศาสตร์ผมไม่ได้ได้มาแบบโดยแบบฟ้าประทานแต่ผมได้มาโดยการอ่านการเรียน อ่านหนึ่งเรียนหนึ่งฝึกหนึ่ง อ่านเรียนฝึกถ้าคุณไปนะผมบอกเลยนะทุกคนเลยผมจะให้เทียบเลยคุณไปเรียนให้จบจบให้สูงจบให้ได้ปริญญาโทเอกจบไปเลยแล้วคุณไม่ต้องไปรับราชการไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องมีเงินเดือนประจำนะคุณจะรู้เลยว่าความรู้ของคุณมันทำอะไร
ไปทำงานฟรีอ่ะ
ความรู้ของคุณเป็นยังไงคุณรู้เลยนะเพราะฉะนั้นอ่ะการที่เป็นหมอดูเป็นร่างทรงคนทรงมันจัดเป็นอาชีพประเภทหนึ่งถ้าบอกว่าช่วยคนนะในโลกเนี่ยผมไม่เชื่อซะเต็มร้อยแต่ถ้าถามว่ามันคืออาชีพถึงแม้จะช่วยคนมันก็ยังคืออาชีพอยู่ดีการประกอบพิธีรับขันหรืออะไรก็ตามถ้าหากไม่มีการบูชาครูไม่มีดอกไม้ธูปเทียนดอกไม้ ไม่เอาผมไม่เอาทั้งนั้นเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มี มันข้ามหัวครู
อันนี้มันเรื่องอะไรตอนอะไรเนี่ย
ก็คนเนี่ยที่จะเป็นร่างทรงได้ต้องปรารถนา ตั้งสัจจะอธิษฐานมาเป็นคนทรงเพื่อมาช่วยคนสร้างบารมี
อืมอืมใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนสร้างคนทรงเนี่ยจัดเป็นคนสร้างบารมีและเป็นคนที่ประกอบอาชีพไปในตัวผมบอกได้แค่นี้นะไม่ใช่แบบมาทำเป็นเล่นนะ
ต้องเคยตั้งสัจจะว่าจะมาช่วยคน
เอาละครับนะรอบนี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีนะครับนะเดี๋ยวจะไอ้นี่ก่อนไปก็ ติดต่อนะครับนะ
ค่ะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทอง สาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด
นะเอา
จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15แล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 นะไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ